สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยครับหลังจากห่างหายไปประมาณ สามสี่ มือครับพี่น้องกับติดตามข่าวสารทาง สี่จังหวัดชายแดนนะครับเนาะเป็น หนึ่งในหันกับพี่จังหวัดอุบลจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัด บุรีรัมย์ครับขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่อพยพ ครับ เอาสวัสดีครับพ่อก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพอกับหอยก้อยเก้าค่ะ กับเสาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เอาฝากถึง เอฟ ซี ในก่อนครับวันนี้
ค่ะก็อื้อกับขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยนะคะทางอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์นะคะ
ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้น้อยน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้องครับนี่ครับป๊าดเบิ่งของงามๆครับ เอาวันนี้ไม่เปิดจากรายการให้ก้อยครับนี่
วันนี้มีสามรายการค่ะ
วันนี้เมื่อเขารายการแล้วครับมีเปิดสามรายการน้อยก้อยเอารายการแรกเป็นแนวก้อยนี่
ค่ะ รายการแรกแม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ เป็นแม่ท้องค่ะ
เป็นแม่สูงร้อยสี่สิบห้าเป็นกล้วยแม่ทองกันน้อยก้อย
ค่ะ ค่ะ
ทองก็พอได้นี่ครับ
ท้องก็พอเพชรลำโขงค่ะได้เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะ
ทองก็พอเพชรลำโขงในเจ็ดแปดเดือนแล้วครับป๊าดเมืองครับตัวนี้มีจุดเด่นยังไงก้อยตัวนี้
ตัวนี้อ้างลึกค่ะ โค้งสร้างดีค่ะตัวนี้
อ่างหนาลึกโค้งสางไงน้อยก้อยเนาะกีบเล็บแข้งขาไงครับมันขึ้นหรือไม่ตัวน้อยก้อยนี่
ค่ะ ลูกตัวที่สองในท้องค่ะ
โอ้ลูกตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ เอาถอยหลังกินน้อยก้อยโชว์ความงามเพิ่นในห้องนี่ นี่ครับป๊าดเมืองครับพี่น้องเป็นแม่หมูตุนอีกแม่นึงน้อยก้อยเนาะ
ค่ะ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ สถานะทองกับเจ้าเพชรลำโพงน้อยก้อยเอาจุงว่าเพียก้อยครับเพิ่นจากกันมึงใส่กันครับนี่ครับโอ้มึงครับ
แม่นค่ะ
กล้วยสูงร้อยสี่สิบห้า นี่ครับ วันนี้แม่สี่เปิดราคาได้ไงกว่าไปครับ
เปิดไว้หาหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
แม่นค่ะ
แมงครับเป็นแค่ได้ลูกว่าแต่ตัวหนึ่งนะครับเนาะโอ้นี่ครับมึงครับสุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่นี่หนาๆไงลึกๆเลยครับป๊อดมึงครับ เคยได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับวันนี้มาเปิดสามรายการไม่ก้อย
แม่นค่ะ
อาจจะพี่น้องไม่อยากเขามาชมกล้วยได้ไงก้อยวันนี้
อ่ามาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะเสร็จไปเมื่อสวงค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ป๊อดกระดูกโค้งสารไงดีน้อยก้อยตัวนี้เปิดไว้ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทส่วนสูงร้อยสี่สิบห้า แม่งครับบางพี่น้องทองรันตัวนี้ก้อยเปิดทองนี้เดียวก้อยนี่
เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะ
เอาจูนน้องพี่น้องครับเบิ้งเอาตาเตรียมเจียมจำให้พี่น้องเบิ้งในห้องเหมือนเอาหน้าตามาเบิ้งครับวงเขาเปิดดีป่ะครับนี่ครับเออยางกับงามนะครับพี่น้องนี่ครับ เอามานี่ เอาอัตลักษณ์ในผมเบิ้งในห้องก้อยห้องนี่นะครับ เอาบอกจุดเด่นนะก้อยห้องนี่
ตาแต้มค่ะ แก้มค่ะจำจำค่ะหน้าเขาก็เปิดดีค่ะ
โอ้หน้าเขาตัวนี้เปิดดีนะครับเบิ้งครับเออจุดเด่นเผาไงกีบเล็บมั้งเนี่ยพี่น้องผมว่ามันกีบเล็บหมาหน่อยก้อยจะน้องไง กีบเล็บงามหน่อยก้อยจะเนาะ
กีบเล็บงามค่ะ
ต้นมะเร็งบาดได้ครับพี่น้องมันกระดูกแข้งขาเงี้ยครับเอาสอหลังเงี้ยหน่อยก้อยเขาเอาขาหนายืนเทียงกันมั้งนะ นี่ครับป๊าดเบิ้งครับเอาหันหน้ามาพี่ให้ก้อย นี่ครับป๊าดเบิ้งหน้าตาก้อยครับ ก้อยตัวนี้ส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ สถานะท้องกับเจ้าเพชรลำโพงกันหน่อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ้งครับ ใหญ่หนาอ่างดึกกับเพิ่งแยกลูกไม้มาก้อยนี่ อ๋อหนุ่มความหนาความอ่างครับพี่น้องสุดจัดประหลัดบอกเลยครับเปิดไปที่
ห้าหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นไงก่อนเอาฝากเบอร์โทรหน่อยก่อนครับวันนี้
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
อ่าครับวันนี้ครับกล้วยเปิดไปห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องสนจิตสนใจกับโทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับพี่น้องกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องโอ้ถึงว่าอีกรอบนึงครับก่อนจบคลิปครับ นี่ครับอ๋อใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้มาเปิดแบงสามรายการเลยครับพี่น้องเอ้ยมึงครับจะถามงามมาก่อยห้องวันนี้พูดครับอ๋อบุ้งความหนาความใหญ่เนี่ยพี่น้อง พูดครับอ๋อสุดจัดบ่ครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรที่ใส่ให้ก่อนห้องนี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะสนจิตสนใจกับโทรทักเข้ามาได้ค่ะ
แนะนำผู้เกษตรกรอย่าได้คุยไปเลี้ยงเนี่ยก่อนตัวนี้
สนจิตสนใจเอาไปขอคอขอฟางแบบนั่นเลยค่ะโค้งสางไงนะลึกค่ะใจลูกนี่ที่เด็ดเลยค่ะ
อ่างหนาลึกถ่ายดีนะครับพี่น้องตัวนี้ป๊าดมาเลยครับ โอ้ยงามเด้อพี่น้องมึงถ่ายยังไงนะครับถ่ายยังไงนั่นลันเลยครับตรงนี้ ถ่ายหนาลึกครับตัวนี้ ทองกับเจ้า เพชรลำโขง แม่งครับทองยนต์แล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่สาวหน่อยเพิ่นครับวันนี้มีเปิดสามรายการครับ เอาให้ก้อยเป็นได้ครับวันนี้แม่ที่สองหน่อยก้อยเนาะ
ค่ะ
เอาบอกรายละเอียดได้ให้ก้อยวันนี้
ตัวนี้เป็นสาวหน่อยนะคะ เป็นลูกสาวพ่อเก่าเจริญค่ะ อายุได้หกเดือนค่ะ สูงร้อยยี่สิบสองค่ะ
เป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญ
ค่ะ
อายุหกเดือนส่วนสูงร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ จ้า
แม่งครับดีครับ เพิ่นก็สีงามเถอะก้อยตัวนี้
สีงามค่ะ สีดอกเหล้าเลยค่ะ
เป็นก้อยสีดอกเหล่างามเลยครับเนาะอายุหกเดือนครับพี่น้องมานี่ครับ แม่สาวหน่อยสิเปิดราคาได้ให้ก้อยมานี่
ตัวนี้เปิดไปสองหมื่นสี่พันค่ะ
สองหมื่นสี่พันบาท
แมนค่ะ
เพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยไม่ได้ก้อย
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดจ้า
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับแม่เอาเอาหน้าตามาตรงนี้ก้อยเข้ามานี่แม่งครับบนนี้ครับ หน้าตางามเลยครับพี่น้องนี่ครับลูกสาวพอเก่าเจริญมาก้อย
แมนค่ะ
อายุหกเดือน เป็นสายพัฒนาแล้วเนาะให้ก้อยเนาะ
จ้า
นี่ครับแม่งครับบึง หูเลยก้อยนี่เนาะ
โอ้จ้า
โอ้มึงบางตาได้พี่น้องเอาบอดที่เด็ดเพิ่นได้ให้ก้อยนี่ อุ่นกับตาเต็มประคักได้ครับเนาะ
ตากระแต้มเลยค่ะแก้มกระจำนะคะหนาเดือดดีค่ะ
เป็นกล้วย สิติดไฟสิร้อนไหมเนาะให้ก้อยมานี่หูฟอนล่ำเนาะให้ก้อยเนาะ นี่ครับลูกสาวพอเก่าเจริญครับเปิดไว้สองหมื่นสี่พันบาทเอาฝากเบอร์โทรให้ก้อยเข้ามานี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
โอ้ยมันนี่ครับกล้วย สาวหน่อยลูกสาวพอเก่าเจริญครับ นี่ใบมีเอกสารครบไหมก้อยนี่
ครบค่ะ
นี่ครับพี่น้องผู้ที่กำลังมองหากล้วยสาวหน่อยสายพัฒนาครับเบื้องเงาหางครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับ ยืนงามหน่อยก้อยเต็มเนาะเอาจึงว่าจึงนั่นให้ก้อยพ่อเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องเบ้ออย่างงามบ่ครับพี่น้องมันนี่ครับเป็นแต่เขางามประกวดได้บ่ก้อย นี่ครับอาจจะเอาไปเขาง่ายประกวดก็ไปปั่นเอาจังน้อยๆก่อนเนาะ
ปั่นเอาค่ะ
นี่เอาจะถามง่ายมาก่อนเข้ามานี่ แม่นี่เปิดไปที่
สองหมื่นสี่พันค่ะ
สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องป้าดมันนี่ครับเป็นกล้วยสีดอกเล่างามๆเลยครับพี่น้องมันเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดสี่แปดน้อยก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรหน่อยก่อนมานี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
อ่าลูกสาวเก่าเจริญมาครับพี่น้องหนังเลี้ยงอุ้ยหุยเลยครับพี่น้องมันนี่ครับ ถ่ายหนาๆลึกๆเลยครับป้าดมันครับพี่น้อง สุดจัดอีกตัวหนึ่งหน่อยก่อนเอาบนมาตั้งบนหน่อยก่อนเอามานี่ นี่ครับพี่น้องย่างเขาสนามประกวดได้เลยครับพี่น้องแม่ที่สองนะครับเปิดไปที่สองหมื่นสี่พันบาทเป็นน้อยก้อย
แม่นค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามได้ครับเอาบอกที่ตั้งพิกัดเพื่อนแน่ก็เท่าวันนี้
อ่าตั้งอยู่ที่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ครับกะอยากเข้ามาชมตัวจริงก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเด้อกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องแม่สาวหน่อยลูกสาวพ่อเก้าเจริญ ส่วนสูงร้อย ยี่สิบสองบวกลบ สถานะตอนนี้ เป็นข้วยสาวหน่อยครับพี่น้องอยากกระปั้นอยากให้เขาคอกเขาฟาร์ม อยากหาสาวหน่อยไปประกวดครับนี่ครับเปิดไว้สองหมื่นสี่พันบาทเบิ่งอัตลักษณ์กล้วยไทยมาชัดเจนครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำครับเป็นกล้วยสีดอกเหล้างามนะพี่น้องตัวนี้ครับ โอ้ยจุดเด่นเป็นตัวนี้ตัวนี้ยืนดีแล้วพี่น้องครับหากล้วยบ่ท่านไหนหัดเลยครับพี่น้องนี่ ยืนงามกับเข่าข้อดีหลังปลาบูข้อปลาเข็งหูใบตองสาดครับนี่ครับ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้น้อยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ครับเบอร์โทรกับไอ ดีไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ ถ่ายหนาๆลึกด้วยครับพี่น้อง เอาไปเบอร์แม่ที่สามพื้นต่อครับเป็นแม่สุดท้ายครับวันนี้พี่น้อง เอาให้ก้อยไปสถานะแม่ที่สามเป็นไงครับเนี่ยครับ
เป็นสาวฟันน้ำนมค่ะ
เป็นลูกสาวพอได้ไหมก้อยเนี่ย
พ่อเจ้าเจ้าเกาล้านค่ะ
เป็นลูกสาวพอเก่าจารานนะครับเนาะ
จ้า
เจ้าเก่าล้านนี่มันอยู่ นี่นะนี่ฟ้ามันน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับอยู่น้ำเสียต่อนะครับพอพันมันครับนี่ครับ เพื่อนเป็นฟันแถฟันยังไงก้อยนี่
ฟันน้ำนมค่ะ
เป็นสาวฟันน้ำนมนะครับเนาะส่วนสูงรับได้ก้อย
สูงร้อยสี่สิบค่ะ
สูงร้อยสี่สิบครับป้าตัวนี้ไหมห้อยก้อยป้าตัวนี้ไอ้ว่าหลังปลาบูข้อปลาเข็งหน่อยก้อยตัวนี้เนาะ นี่ครับ เป็นลูกสาวเจ้าเก่าลานเด้อพี่น้องป้าบึงถ่ายครับฟันน้ำนมจูเนียร์น้อยก้อย
แม่นค่ะ
ยังแน่นๆยืนน้อยก้อยตัวนี้
แน่นๆเลยค่ะ
นี่ครับเป็นกล้วยสีดอกเหล้าอีกตัวหนึ่งครับป้ายืนดีครับเอาถอยอะไรเงี้ยน้อยก้อยเฮ้าโจ้คว่ำถ่ายงามๆเบิ่งน้อยก้อย นี่ครับป้าเบิ่งถ่ายครับพี่น้องเบิ่งเลี่ยมตัวครับพี่น้องเหมือนนี้ กล้วยตัวนี้เลี่ยมตัวดีแล้วให้ก้อยเนาะ ส่วนสูงร้อยสี่สิบโอ้ จุดเด่นตัวนี้คือข้อไงน้อยก้อยตัวนี้ครับเป็นลูกสาวพอเจ้าเกาหลานเด้อพี่น้องอยู่พอพัดผลอยู่นี่นะนี่ฟาร์มครับนี่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ข้อเงี้ยเลยครับตัวนี้ครับกระดูกแข้งขาเงี้ยครับ แม่งสิเปิดราคาได้ก่อนไปครับ
เปิดไปสี่หมื่นห้าพันค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทเป็นกล้วยสาวฟันน้ำนมเหมือนกันปะ
แม่นค่ะ
โอ้ดีครับเอาจูบกันหน่อยนะก็เข้ามาเนี่ย นี่ครับพี่น้องกล้วยสาวฟันน้ำนมครับป้อนเงาเลยครับตัวกิ่งเงาเลยครับพี่น้องตัวนี้ครับ สุดจัดปลัดบอกอีกแม่นึงครับพี่น้องนี่ เปิดไปสี่หมื่นห้าพันบาทไม่ก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับป๊าดเบิ่งครับเป็นจุดเด่นตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นลูกสาวเจ้าเก่าล้านนะพี่น้องมีใบมีหลอดครบน้อยก้อยเนาะ
ครบค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวสิพายเบิ้งใบเบิ้งหลอดเพิ่นครับลูกเจ้าเก่าจลานเป็นแบบไรครับนี่ครับเอาบอกอัตลักษณ์ชัดเจนมาเนี่ยก้อยเข้ามานี่
ตาแต้มค่ะแก้มกระจ้ำค่ะ หน้าเขาก็เปิดดีค่ะ
หน้าเขาก็สวยดีนะก้อยเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับของงามๆครับเป็นลูกสาวพ่อ เก้าล้านนะครับนี่ครับเจ้าเก้าล้านเป็นตัวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อายุเพิ่น อายุเพิ่นสิบสี่เดือนครับพี่น้องเป็นลูกสาวเจ้าเก้าล้านครับ นี่ครับพอเก้าล้านครับของเสียต่อได้ครับพี่น้องนี่ครับ ไพสิเพื่อเห็นบักเจ้าเก้าล้านครับนี่ครับ โอ้ของยูลินารีฟาร์มเขาไงครับพี่น้องอยู่โคราชครับนี่ครับ บาดี้ฝากเบอร์โทรลูกสาวเจ้าเก้าล้านได้ก่อนมานี่
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ไอดีไล่กับเบอร์นี้น้อยก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ้งครับเบิ้งกระดูกแข้งขาครับพี่น้องลูกสาวเจ้าเก้าล้านอายุ
สิบสี่เดือนค่ะ
อายุสิบสี่เดือนครับแม่งครับเบิ้งเนี่ยพี่น้องป้าด แสดงว่าปีสองเดือนได้น้อยก่อยค่อย
แม่นค่ะ
สีแมนนี่หรอครับพี่น้องฟันน้ำนมมันแน่นอยู่ครับเบิ้งครับ มึงเลี้ยมตัวครับพี่น้องราคานี่ก็ต่อรองได้น้อยก่อนเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ป้าดครับลูกสาวเจ้าเกาลานครับพี่น้องทายหนาลึกดีครับ เปิดไปสี่หมื่นห้าพันบาท โทรมาต่อรองเอาน้อยก่อนบ่
ค่ะ
ต่อรองบ่ได้บ่ต้องซื้อ ต่อรองจนได้น้อยก่อยป้าดเบิ่งถ่ายครับพี่น้องถ่ายหนาหนาลึกๆครับพี่น้องเนี่ยครับ หางเงาเหยียบรากดินครับพี่น้องมึงครับยืนตรงดีครับ จุดเด่นตัวนี้ผมก็ว่าเป็นข้วยงามอีกตัวนึงครับพี่น้องมันเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบเป็นน้อยก้อย
แม่นค่ะ
แม่งครับพี่ครับเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบครับลูกสาวเจ้าเกาลานครับพี่น้อง ของหนางามครับ มึงครับมึงข้อเด้อพี่น้องเขาข้อดีครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งครับ หัวโหนกดีเนาะให้ก้อยมันมันข้นมันฝรั่งมันน้อยก้อย
แม่นค่ะ
เอาฝาก เอฟ ซี เข้าติดตามได้ก่อนนี่
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กอบพงามเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะกล้วยผูรอปีทางหวยแถลงค่ะกล้วยแม่ทองปีทางสีดาค่ะกระโซทุนาคอแล้วค่ะ
ข้วยผูรอตอนนี้ปิดไปทางห้วยแถลงเนาะให้ก้อยเนาะทางจังหวัดโคราชข้วยแม่ทองว่าหันสูงร้อยสี่สิบหกแม่สาวทองแรก
แม่นค่ะ
ปิดไปทางกันโนนสีดา
แม่นค่ะ
โอ้ครับจัดส่งเรียบร้อยมาก้อย
ค่ะ
ลูกค้าวางได้ก่อนก้อย
ถึงใจค่ะ ตรงปกค่ะ
โอ้ถูกใจเต็มปกงามๆเลยครับพี่น้องของตัวนี้ก็งามเด้อพี่น้องจุดนี้มาเปิดสามรายการน้อยก่อนเนาะ ก็ทีมไทยก็ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง หลายๆด้วยครับเด้อสี่จังหวัดติดชายแดนครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์บ้านเมืองก็ตามนั้นแหละครับพี่น้อง เป็นกำลังใจสู้ๆทุกคนเลยครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ